สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีไปยัง FC แดนไกลด้วยนะครับ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะครับนี่ ฝนตกเมื่อคืนเย็นฉ่ำชุ่มใจ มาดูพลายของเรานี่ พลายตัวเล็กนี่ ทำอะไรแต่เช้าเลย ฮะ แน่ เรื่องมาชอบ ปะ ออกมา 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 น่าเยอะ เล่นแต่เช้าเลย นู่น นู่น พลายของเรานี่ ตัก ตัก คือตัก เล่นดินแต่เช้าเลย บรรยากาศเย็นชุ่มฉ่ำนะครับนี่ ฝนตกมา หญ้าก็จะฟื้นครับ ดีใจ หญ้าก็จะฟื้นตัวครับนี่ ภารกิจก็เยอะช่วงนี้ งานการแบ่งเวลา แบ่งเวลาให้เป็นครับนี่ การช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นสิ่งที่ดี ในปัจจุบันครับนี่ อะไรที่พอช่วยเหลือกันได้ ก็ช่วยเหลือกันไปนะครับนี่ ก่อนอื่นแล้วก็ต้องทำหน้าที่ของเราที่บ้านให้เรียบร้อยก่อนนะครับนี่ ก่อนจะไปทางอื่นครับ ไปช่วยเหลือพี่น้องชาวช้างกันนะครับนี่ งานต้องเสร็จสรรพ ไอ้หนุ่มก้านยาว นี่นัด 10 โมงแล้วนี่ ใส่น้ำเกลือ พลายแซมครับ นัด 10 โมงใส่น้ำเกลืออีกทีนะครับนี่ ช่วยเหลือกันไปนะนี่ เพราะยังไม่กินหญ้า เมื่อเช้าก็ไปดูนะครับนี่ ขี้ออก ขี้ออกแต่ไม่เยอะนะครับนี่ ยังเพลียอยู่ครับ น่าจะยังเพลีย แต่อาการก็ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นตามลำดับ ดูนะอาการแล้ว ไม่น่าเป็นห่วงแล้วนะครับนี่ ยังว่าแหละเหนื่อย ยังกินหญ้าไม่ได้ ก็ต้องใช้น้ำเกลือทดแทนในร่างกายนะครับ โอ้ กลมดิกแล้วนี่ แน่นตึ๊บเลย ดูจากสายตานี่ เต็มเปรี๊ยะเลย ไอ้นายของเรา ก็จะเป็นหนุ่มอีกแล้ว จะเป็นหนุ่มอีกแล้วนี่ แน่นทุกส่วน บรรยากาศยามเช้าๆ เมื่อคืนก็ใส่น้ำเกลือถึง5 ทุ่มนะครับนี่ ได้8 กระปุกว่าจะให้ถึง10ไม่ได้นะครับ ดิ้น เริ่มมีแรงแล้วก็ดิ้นนะครับ ก็เลย คุณหมอให้ได้ ทำการถอดน้ำเกลือที่8 กระปุกนะครับนี่ อาการก็ดีขึ้นตามลำดับ ถึง5 ทุ่ม ตอนเช้าตี 5นะครับตี 5ก็ไปลงช้าง อีกเชือกหนึ่งครับเป็นของญาติพี่น้องครับเป็นของหลาน เอามาจากบ้านครับไปทำงาน นะครับทำงานที่พัทยา ทำเพื่อนบ่อยก็ไม่ได้ก็เลยเขาไม่ให้อยู่นะครับนี่ก็เลยได้กลับบ้าน มาบ้านนะครับนี่เมื่อเช้าก็ได้ไปลงช่วยครับตี 5 เป็นช้างพังนะครับนี่ แต่นิสัยก็ยังว่านะครับ พอได้เริ่มทำเพื่อนบ่อยๆก็จะติดนิสัย ก็เลย ได้มาอยู่บ้านนะครับกลับมาอยู่บ้าน พอจะมีงานมีการหน่อยพอได้ช่วยเหลือจุนเจือครอบครัว มันก็ไม่ได้นะครับทำเพื่อนพอทำเพื่อนบ่อยๆก็ติดนิสัยมันอยู่ที่นิสัยช้างนะครับอ่อนแออันนี้ ก็จะติดนิสัยก็ไม่ได้ครับ ทำทัวร์ไม่ได้แล้วก็ ต้องมาอยู่บ้านกลับมาอยู่บ้าน หนุ่มก้านยาว ดูจากสายตานี้เหมือนไม่สมบูรณ์ครับร่างกาย แต่ยังว่านะครับหุ่นแบบนี้ แต่ข้างในนี้แน่นนะครับ ข้างในนี้แน่นเปรี้ย ช้างมันอยู่สมบูรณ์กับอยู่ที่ร่างกายไม่ใช่รูปร่างนะครับ ช้างจะสมบูรณ์ ไม่ได้เกี่ยวกับรูปร่างนะครับนี่ช้างจะดีหรือไม่ดี สมบูรณ์โรคภัยไข้เจ็บก็จะไม่มาเบียดเบียนนะครับนี่ ก็ต้องกินอาหารผสมผสานกันนะครับ กินอย่างเดียวไม่ได้ ต้องผสมผสานกันไป หญ้าบ้างกิ่งไม้บ้างหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับนี่ ช้างถึงจะได้จะมีภูมิต้านทานครับ ภูมิต้านทานที่ดี มีภูมิแล้วอะไรก็ไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยไข้นะครับไม่ค่อยป่วย พวกกิ่งไม้นี่จะช่วยได้เยอะนะครับกิ่งไม้จะช่วย ไปช่วยพวกลำไส้นะครับลำไส้เขาจะได้กินอาหารหลากหลาย กินอาหารหลากหลายมันก็ช่วยได้หลายอย่างนะครับระบบภายในเขาพืช กินอาหารอย่างเดียวก็ยังว่าอะไรบางที อาหารไม่มีประโยชน์ มันก็ไม่ดีต่อร่างกายนะครับ สุขภาพของช้างเอง นี่นะครับเราพอมีเวลาถ้ามีอะไรที่พอช่วยเหลือกันได้ เราก็ช่วยกันนะครับ ไม่มีอะไรมากมายเราทำแล้วอย่า ยังไงล่ะ เราทำแล้วอย่าไปคิดอะไรมากมายนะครับตรงนู่นนี่นั่น เราทำด้วยใจนี้มันมีความสุขนะครับทำด้วยใจ ทำแล้วไม่ต้องคิดสิ่งหวังอะไรนะครับนี่ ทำด้วยใจแล้วมันจะมีความสุขเองนะครับนี่ ถ้าเราคิดมันจะเป็นทุกข์นะครับเราก็ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย สิ่งไหนพอช่วยเหลือกันได้เราก็ช่วยเหลือกันนะครับ นี่นะครับฝนตกดูครับดู ชื้นขึ้นมา สบายแล้วครับนี่เย็นสบาย อยากก็เริ่มฟื้นตัวใช่ไหมครับ นี่เล่นอะไรครับนี่มาในเช้าเลยครับ ฮะ สบายเขาเลยนี่ หนึ่งสองอึ๊บ ได้คนเล่นด้วยนี่เดี๋ยวก็ไปโรงเรียนแล้วหนึ่งสองอึ๊บ หนึ่งสองอึ๊บ หนึ่งสองอึ๊บ เมื่อคืนก็กว่าจะนอนครับนี่โทรไปหาด้วยนะครับนี่ไม่นอนรอ นะครับนี่รอนี่อันนี้ก็ ค่อยเป็นค่อยไปนะครับนี่ ค่อยเป็นค่อยไปปลูก รดน้ำพรวนดิน ใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆนะครับต้นไม้ มันก็จะสวยงามไปเรื่อยๆครับนี่ ไปเรื่อยๆไม่ต้องไปอะไรมากมายครับนี่ รดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ โตไปก็เป็นเด็กดีมีคุณภาพ ใช่ไหม เลี้ยงไม่ต้องทะนุถนอมครับนี่ อยู่กับดินกินกับทราย สร้างภูมิคุ้มกันไปในตัวนะครับนี่ มันจะมีภูมิไปในตัว ว้าหนึ่ง สองสาม หนึ่งสองสาม เนื้อดำเนื้อดำ ว้า สร้างภูมิคุ้มกัน แบ่งเวลาให้เป็นใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับมันต้องแยกแยะให้ได้นะครับนี่แบ่งเวลา ไม่งั้นไม่ได้นะครับหลายสิ่งหลายอย่างเราต้องเข้าอกเข้าใจ ในครอบครัวก็ต้องเข้าอกเข้าใจกันนะครับนี่ นั่นไปไม่ได้นะครับ บางสิ่งบางอย่างมีความละเอียดอ่อนเยอะนะครับนี่ ที่ชีวิตคนกับช้าง บวกกับจิตสาธารณะ ช่วยเหลือกันไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่มอบให้กับครอบครัวช้างของเรานะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างยังพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับนี่ เป็นสิ่งดีงาม พี่น้องชาวช้างกัน ไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับโชคดีมีชัยทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงบะ เอ้ยชองช้ำบุญกุศลเกื้อหนุนหนุนนำ